ครับ สวัสดีครับ ได้มาแล้วนะฮะ เรียกว่าตรงปกนะครับ ผมแม่จัด ais Fiber ครับ มาติดที่บ้านแล้วนะฮะ ก็ติดต่อไปเมื่อวานนะครับ แล้วเมื่อวานเนี่ย ผมไป ais นะที่ช็อปบอกว่าจะติดอินเทอร์เน็ตบ้านนะ ก็เข้าไปที่สาขาหน้าร้านของ ais Shop นั่นแหละ อืม จากนั้นก็ไปเลือกแพ็กเกจต่างๆ ซึ่งแพ็กเกจเนี่ยมันจะมีอยู่บนหน้าเว็บอยู่แล้วนะ อันนี้ผมอะจัดมาเป็นแพ็กเกจย้ายค่ายอินเทอร์เน็ตบ้านนะ เออ เผื่อใครจะย้าย อันนี้บอกเอาไว้ก่อนนะ แพ็กเกจผมก็จะประมาณว่าเลือกเป็นย้ายค่ายนะ ก็เผื่อใครไปติดต่อลองดู แต่ว่าบนหน้าเว็บเขาก็จะมีแพ็กเกจหลากหลายให้เลือกนะ อ่ะ ทีนี้ ais Fiber มันได้อะไรบ้างนะ อันนี้เนี่ยที่ผมมาทำคลิปอันนี้ก็คือจะมาดูว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะ เดี๋ยวถอยนี้ไปก่อน ก็อย่างแรกเลยคือได้ตัวนะ Wi-Fi router นะที่เป็นไฟเบอร์นี่ได้นี้มา เป็นของ แซด ที อี นะ ais Fiber นะ เข้าใจว่าคือรุ่นเนี่ย เอ เอ็กซ์ สามพัน Wi-Fi เอช จี ยู นะ นี่ ได้มาแบบนี้เลยโมเดลนี้สี่เสา ปรับเส้นทางได้ นี่ อุ้ยเขย่า นี่นะ เออ ก็รองรับนะ สองจุดสี่ จี ห้า จี ด้วยนะ ในตัวเดียวเลยนะ เท่านั้นยังไม่พอนะ อันนี้คือสิ่งที่เขาให้มา เดี๋ยวปรับเสากัน เออ นะ นี่ จากนั้นนะ มีนี่อีก ais Playbox นะ โอเค Google เออ ก็คือบล็อกเอาไว้ดูนะ AIS Play Content ของ ais นั่นแหละนะ อืม นี่ สองอย่างละ อย่างที่สาม ได้เจ้านี่มาด้วยนะ มันคืออะไรนะ มันคือซิมนั่นเองนะ ซิมตัวนี้เนี่ย ให้นะ อินเทอร์เน็ตเรามาด้วยใส่มือถือใช้งานได้ด้วย ว่างั้นเถอะนะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวรีวิวละเอียดแต่ละอันมาว่ากันอีกทีนึง หลักๆก็คือผมยังไม่ได้เอาเจ้า ais Playbox เนี่ยต่อทีวีนะ เดี๋ยวมาดูข้างในกล่องเนี่ยมีอะไรบ้างนะ แล้วก็เจ้าซิมเนี่ยนะ เราจะได้อะไรบ้างจากแพ็กเกจนะ ซิมเนี่ยมีสามารถปล่อยเน็ตได้นู่นนี่นั่นนะ ให้ค่าเน็ตค่าโทรมาอะไรเงี้ย ซึ่งตัวเนี้ยผมจ่ายแค่ค่าอินเทอร์เน็ตบ้านเฉยๆนะ เป็นรายเดือนแล้วก็มีสัญญาอยู่นะ จอดับไปละ โอเค คลิปหน้านะ จัดไปรีวิวเจ้าซิมนี่กับเจ้าตัว ais Playbox ต่อทีวีนะ นี่ก็ลาไปก่อนนะครับ เผื่อใครนะ มาใช้ ais ก็ลองดูแพ็กเกจกัน ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับผม